กิจกรรมวันหยุดครอบครัวชมพู่พาลูกๆไปอยู่บ้านยายหนิงม่วนจอยค่ะ ก็ต้องชื่นชมเลยว่าซุปตาสาวชมพู่อารยาจัดสรรปันส่วนเวลาได้ดีมากๆเพราะทั้งหน้าที่การงานธุรกิจใดๆ รวมไปถึงบทบาทภรรยาของสามีน็อตวิสรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์คุณแม่ของลูกๆพี่สายฟ้าพายุและน้องเกลและบทบาทกันเป็นลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของยายหนิง ล่าสุดชมพู่ก็ได้แชร์คลิปกิจกรรมครอบครัววันหยุดสุดสัปดาห์ชมพู่ก็พาลูกๆทั้ง3คนนั้นไปเที่ยวเล่นพักผ่อนอยู่กับยายหนิง จากนั้นไปทานข้าวพร้อมหน้าพ่อแม่ลูกกับสามีน็อต ชาวเน็ตเห็นแล้วก็อดชื่นชมไม่ได้ค่ะว่าแม่ชมนั้นเขาให้ความสำคัญกับครอบครัวมาเป็นอันดับหนึ่ง เขาจะไปหายายหนิงในทุกวันอาทิตย์ทำหน้าที่ให้สมบูรณ์เป็นลูกและเป็นแม่ค่ะ